ท่านผู้ชมครับงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 ถือว่าเป็นงาน Soft Power Forum นานาชาติครั้งแรกของประเทศไทย ที่มีการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมสร้างสรรค์ทั้งในประเทศและทั่วโลก โดยรัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริม Soft Power เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยครับ
เราจะเดินหน้าพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างครบวงจรตั้งแต่การพัฒนาต้นน้ำยันปลายน้ำโครงการพัฒนาต้นน้ำต้องเริ่มจากการพัฒนาคน รัฐบาลกำลังเดินหน้าโครงการ1ครอบครัว1 Soft Power หรือ OCOS ที่จะเฟ้นหาศักยภาพของทุกครอบครัว บ่มเพาะและพัฒนากำลังคนในอุตสาหกรรม ยกระดับให้เป็นแรงงานทักษะสูง ขั้นกลางน้ำจะมีการออกกฎหมายตั้งหน่วยงานทักก้ามีหน้าที่เป็น One Stop Service คอยผลักดันอุตสาหกรรม Soft Power ต่างๆทั้ง 11 ด้าน และในขั้นปลายน้ำทักก้าก็จะเป็นผู้กำหนดแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประสานกับต่างประเทศเพื่อนำ Soft Power ของไทยไปเผยแพร่ในตลาดให้มากยิ่งขึ้น
นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการผลักดันโอฟรอสหรือโครงการ 1 ครอบครัว 1 Soft Power เพื่อเฟ้นหาศักยภาพของทุกครอบครัวในงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 เพราะงานนี้มีเป้าหมายคือการพัฒนาคนพัฒนางาน และการขับเคลื่อนเป้าหมายด้วยยุทธศาสตร์ ให้ประเทศไทยมีรายได้สูง คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเทศไทยไม่มีคนจน
ประเทศไทยพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำในด้าน Soft Power ค่ะ เราเชื่อมาเสมอว่าภูมิปัญญาของชาวบ้าน วัฒนธรรมของไทยเอง ศักยภาพของคนไทยมีมูลค่าที่สูงมากๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของชาวต่างชาติทั่วโลกได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามั่นใจในคนไทยมาตลอดค่ะ แน่นอนในสมัยก่อนเราก็อาจจะไม่มีคำเรียกที่ชัดเจน แต่วันนี้เราเรียกมันว่า Soft Power ค่ะ ข้อดีของเราสิ่งที่เรามีอยู่แล้วยังไม่พอค่ะ เราต้องมีการเติมองค์ประกอบในเรื่องขององค์ความรู้ เทคโนโลยีต่างๆ branding นั่นมาจากการเล่าเรื่องด้วยค่ะ ถ้าเรามีการเล่าเรื่องที่ดีทำ branding ที่ดี คนที่รับสารก็จะสามารถรับได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
งาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 งานที่รวบรวม 11 อุตสาหกรรมที่น่าสนใจ ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยพลัง Soft Power หยิบยกความหลากหลายที่พร้อมเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ระดับครอบครัวไปจนอุตสาหกรรมที่ระดับโลกให้การยอมรับ เช่นอุตสาหกรรมอาหารที่มีผู้สนใจเข้าชมงานไม่น้อยไปกว่าอุตสาหกรรมอื่น เพราะผู้ชมงานมองว่าไทยยังสามารถนำเสนออาหารไปสู่ชาวโลกได้อีกมาก ไม่เพียงเป็นครัวโลกแต่ยังสามารถส่งเชฟไปนำเสนอเมนูไทยอย่างประเทศต่างๆได้
จริงๆ แล้วผมว่าคนไทยกับอาหารเป็นของคู่กัน แล้วผมไปอยู่ต่างประเทศมา2 ปี เพื่อนๆ คนต่างชาติที่รู้จักกันเนี่ยก็จะรู้จักประเทศไทยในเรื่องของอาหารไทย ผมว่ามี 2 เรื่องหลักๆ ครับ เรื่องแรกเลยคือ ถ้าเราสามารถสร้างสูตรอาหารที่อย่างน้อยสุดคือเป็นภาษาอังกฤษ คนต่างชาติเข้าถึงง่าย 2 คือ ถ้าเราสามารถเขียนตัว recipe เนี้ยให้มีเขาเรียกว่า วัตถุดิบที่เขาสามารถหาได้ในท้องถิ่นของเขา มันก็ทำให้คนต่างชาติเนี่ยสามารถทำอาหารไทยและเข้าถึงอาหารไทยในครัวเรือนได้มากขึ้น ส่วนเรื่องของร้านอาหารเนี่ยก็อย่างที่ทางทักก้ามีก็คือโอฟอสมีการพัฒนาศักยภาพ เชฟส่งออก ผมว่าตรงนี้ครับจะช่วยให้เราสามารถสร้างเชฟแล้วก็ไปทำงานเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศได้มากขึ้นครับ
Soft Power หนึ่งอาวุธสำคัญที่รัฐบาลจะผลักดันให้ประเทศไทย ยกระดับจากประเทศรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศรายได้สูง และดึงเสน่ห์ของไทย ยกระดับเม็ดเงินทั้งเรื่องการท่องเที่ยว เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เศรษฐกิจเทศกาล ไปจนถึงอุตสาหกรรมอาหาร และยกระดับฝีมือแรงงานทั้งระบบ NBT ภาคกลาง รายงาน